สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะทุกคนเนี่ยวันนี้วันหยุดนะครับคนก็ยัง หลั่งไหลเข้ามากันเยอะนะทุกคน นะครับ ผมก็มารับอีกลังหนึ่งนะครับผมนะเอามาให้ FC ได้เช่าหาบูชากันนะครับผม นี่บรรยากาศที่วัดนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่วัด ที่บูชาวัตถุมงคลกันเลยนะครับผมนะเนื้อทองแดงตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะทุกคนนะครับ ใครยังไม่มีรีบเลยนะครับผมนี่ อยู่ที่เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ
ไม่ได้มีกัน
เป็นรูปเหมือนนะครับนี่
เพราะท่านนี้มรณะปี48พอหลังจากปี48ก็คือปี49มันมาจะเป็นองค์ที่7
2,000นะครับองค์ใหญ่
โอ้ยก็
5,500นะ
นั้นจอง150องค์มันไหนแล้วมันขายออกเนี่ยมันขายได้500,000
อันนี้แบบยืนนะ
ขายได้500,000 กว่านะ
แบบยืนเนี่ย 1,000
ขายองค์4,000 5,000
ไม่ครับเนี่ย
มีแบบเลี่ยมแล้วนะครับเนี่ย แบบเลี่ยมแล้วนะครับที่วัดเนี่ยราคา300นะครับ
อืมโอเคเดี๋ยวโทรถามให้
เนื้อเงินเฉพาะตามใบจองเท่านั้น ที่เหลืออยู่นะครับมีลงยา ม่วง นะครับฟ้าส้ม เขียว ชมพู นะครับนี่ แดงนะครับ
เดี๋ยวโทรอาจารย์จากที่
เดี๋ยวผมต้องแช่ตู้เย็นที่วัดไว้ก่อนครับ
นี่นะครับเนื้อเงินนะครับเฉพาะตามใบจองเท่านั้นนะทุกคนนะ
ไปให้ได้
นี่ครับ
ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดี อ๋อ ครับผม
นี่เนื้อเงินบริสุทธิ์ครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ไม่มันเป็นทองแดงโบราณผิวไฟ
จัดชุดใหญ่
ไม่ใช่เหรียญจากปั๊มแบบนี้ทุกเหรียญจะมี น้ำยาทาผิวผู้หญิงอะมันสมบัติ
เนื้อทองเหลืองนะครับ
เขาไม่มีการแต่งสีเนี่ยมันไม่ใช่
นี่เนื้ออัลปาก้า
ผู้ชายผิวสวยแขวนคนโบราณเขาต้องแขวนเนี่ย เพราะเขาไม่ได้ทำ เนี่ยเขาไปทำย้อนยุคแล้วจากปั๊มนี่มันตลกนะทองคำ
อันนี้200นะครับทุกคนนะ
บล็อกทองคำมันมีปนอยู่
นี่นะครับยังมีอยู่ที่วัดนะครับ
มีใครรู้ แล้วมีบล็อกแตก
นี่อัลปาก้า500
ข้างหลังจะแตกข้างหน้ามีรอย บล็อกคนพังอ่ะต้องมาช่าง ช่างเห็น
ที่เลยนะครับ
มันจะหลุดลงไปไม่กี่ร้อยหรอก ดูเอาเอง อาจจะโอนอยู่อ่ะ มันไม่ได้มีเยอะบล็อกทำก็มีไม่เยอะ เฮ้ยให้
นี่เขาเข้ามารับเนื้อเงินนะทุกคนนะ นะครับ เนื้อเงิน
เครื่องเลเซอร์ยิงทีละจุดโดยใช้เครื่องจักรถ้าเป็นมือ
ได้มาแล้วคนลังหนึ่งนะนี่นะครับ นี่ทางวัดก็มีแบบเลี่ยมด้วยนะครับ แบบเลี่ยมขัดผิวอย่างสวยเลยนะทุกคนนะ
แล้วคนเขาไม่เรียกว่าเสียเปรียบ
นี่ครับบล็อกที่ทำลายแล้วนะทุกคนนะ นะครับ ทำลายชัดเจนนะทุกคนนะเนี่ย นะครับอันนี้มีบล็อกแตกด้วยนะทุกคนนะ บล็อกแตก จะเป็นอย่างนี้ แนวนี้นะนี่โอ้โห นี่ครับบล็อกแตกนะทุกคนนะนี่บล็อกแตก นี่ครับเป็นบล็อกแตกนะ
บาดจุ่มอ่ะค่อยๆถูน้ำอุ่นอ่ะ
อันนี้เป็นเหรียญที่ล้างแล้วนะ
ใช่ใช่
เหรียญที่ล้างแล้วนะขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ นะครับได้มาแบบนี้นะทุกคนนะเนี่ย
น้องอ่ะโทรมา
ได้แบบนี้เอามาขัดนะมาขัดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนนะ เหมือนเนื้ออัปปาก้าเหมือนเนื้อเงินเลยนะทุกคนนะ
ไม่มีเลยครับ
นี่เหมือนเนื้อเงินเลย
เนี่ยเชื่อมจน ดำเมี่ยมเลยไม่ได้ล้างเชื่อม
นี่นะครับ
จ้าสวัสดีครับ
นี่เลยมีตัวอย่างให้ดูที่วัดนะครับ ได้มาแล้วครับทุกคนนะลังที่3นะครับนี่ ใครสนใจนะ ติดต่อทางวัดติดต่อผมได้เลยนะครับผมนี่ นะครับได้มาลังที่3แล้วนะครับนี่ ครับร้อนแรงจริงตอนนี้อันนี้วันธรรมดานะธรรมดานี่โอ้โห คนเยอะมากทุกคนนี่ดูรถจอดเต็มเลยนะครับ พลังศรัทธาของญาติโยมนะทุกคนนะ ครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับทุกคนนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับนี่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน นี่นะครับหลวงปู่ศุขนะครับผมนะ